โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็อาจจะดึกหน่อยนะครับ ก็ผมค่อนข้างว่างเวลานี้พอสมควรนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาอ่าสอนโหลดในเครื่องที่ไม่มี Play Store นะครับสำหรับเกมเศรษฐีนะครับ ก็จะมาตอบคอมเมนต์ของคนนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เข้าไปที่อ่า Google นะครับ น่าจะมีอยู่เนาะ ก็พิมพ์ว่าเกมเศรษฐี เอ พี เค นะครับ อ่า เราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆนะครับ จะเขียนว่าอ่าเกมเศรษฐี สามจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ ให้เลือกโหลดอันใดอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อันนี้ให้นะครับ เป็นเว็บตรงนี้นะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ เขาจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่เด้งไปหน้าอื่นนะครับ ให้กากบาทหรือกดย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับนะครับ แล้วเขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราขึ้นให้ดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดให้ดูเลยนะครับ โอเค ประมาณ แปดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ เมกะไบต์นะครับ สำหรับใครที่โหลดมานะครับ ก็แนะนำ อย่าลืมโหลดในเกมด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ในเครื่องผมมีเกมเศรษฐีอยู่แล้วนะครับ กดเปิด ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปกดอัปเกรดในเกมอีกนิดหน่อยนะครับ จาก เจ็ดสิบ เมกก็จะกลายเป็น หนึ่ง จิกะไบต์นะครับ โดยประมาณนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดาวน์โหลดโดยไม่ใช้ Play Store นะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มี Play Store นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับใครที่สงสัยหรืออยากถามอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ